สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปนี้นะคะรวมทั้งหมด หก ลาวนะคะ ก็จะมีลาวเอ็กซ์ตร้า ลาวทีวี ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวกาชาดนะคะ เมื่อวานแอดต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานเข้าลาวสตาร์นะคะ เด่นเจ็ดเด่นเก้าวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะมาที่สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าหลุดไปนะคะ ส่วนลาวทีวีเข้าเด่นห้าวิ่งรูดตารางมาที่สองห้านะคะ ลาวสตาร์มาที่เด่นเจ็ดเด่นเก้าวิ่งรูดตัวเจาะเข้าที่สามเจ็ดนะคะ อ่าตารางมาที่สามเจ็ดค่ะ วันนี้ต้องปังนะคะ วันนี้นะคะอ่าสำหรับ ลาว เอช ดี เมื่อวานนะคะ เข้าแค่เด่นนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ ลาวสามัคคีมาในตารางนะคะแปดหกเนาะ ส่วนลาวกาชาดเข้าที่เก้าสองชุดกันนะคะ ตารางมาสามตัวนะคะ ในตารางนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องปังนะคะ วันนี้ขอแก้มือนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับแนวทางละฮานอยนะคะฮานอยแอดหยุดไว้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋าช่วงนี้แนวทางหลุดบ่อยนะคะ แนวทางฮานอยหลุดบ่อยเนาะแอดขอหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ สามลาวนะคะลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ รอบดึกนี้แอดขอหยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า แนวทางหลุดบ่อยนะคะ ขอปรับสูตรใหม่ก่อนนะคะ สำหรับแนวทางนะคะลาวลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ ตามต่อที่ลาว เอช ดี ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวกาชาดนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า นำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าใคร คิดว่าตัวเจาะมันเยอะก็นำตัวเด่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า